สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้พ้อกับตุ๊กติ๊ก WealthPublic Money Freedom ดิฉันสิมาบอกให้ฟังเรื่องของการจัดระเบียบหนี้สินของเฮาเด้อมื้อนี้ว่าเฮาสิจัดระเบียบหนี้สินเฮาแบบใดมันจังสิปลดล็อกหนี้ได้อย่างถูกต้องอย่างถูกวิธี อันนี้ดิฉันเอาข้อมูลที่ดิฉัน ได้ไปเรียนรู้มาบ่ว่าสิเป็นเรื่องของวิชาการบ่ว่าสิเป็นเรื่องของ ของจริง หมายถึงว่าอันนี้จากประสบการณ์ตรงนำแล้วก็เรื่องของวิชาการนำค่ะ เอามาประยุกต์แล้วก็เว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่า การเฮาสิเฮาปลดหนี้ได้นี่เฮาสิเฮ็ดแบบใด อันดับแรกเลยค่ะ ทุกคนน่ะ สิเป็นคือดิฉันนี่หลายคนดิฉันบอกเลย อย่ามโน มโนคือหยังล่ะ เข้าข้างเจ้าของว่า เออ เดี๋ยวกูก็สิโชคดีแล้วเว้ย เดี๋ยวก็หนี้หมด เป็นคือกันบ่คะ บอกว่าเดี๋ยวก็โชคดีเดี๋ยวก็หนี้หมด อ้าว เว้ากับเจ้าของสิซุมื้อโชคดีหนี้หมด แต่ว่ามันมโนทั้งนั้นเลยค่ะ มันบ่ได้เอาข้อมูลอีหลีน่ะมาเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเฮาสิบ่มโน หยิบกระดาษปากกาขึ้นมา หาสมุดขึ้นมา เขียนเลยค่ะ สิจดใส่ iPad จดใส่โทรศัพท์อิหยังก็ได้ เอามาเขียนเลย แต่ดิฉันบอกว่าถ้าดีที่สุดก็คือ เป็นกระดาษเป็นสมุดอะเป็นเล่มๆเลยอะ เอามาสักเล่มหนึ่งก็ได้ ง่ายดี เล่มหนึ่งเขียนว่าเลย เขียนเลย การจัดระเบียบหนี้สินของดิฉัน เริ่มต้นมื้อใดก็เขียนไป เอามาเขียนแล้วเฮ็ดไดบัด เอารายการ list รายการนี้ออกมาทั้งหมดเลย list ออกมาให้ละเอียด ให้มันเข้าใจว่ามันเป็นหนี้อีหลี เป็นแบบนี้ แล้วก็ยอดเงินเท่าใด เฮ็ดให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็เอาดอกเบี้ยออกมานำ แต่ละอันนี่ดอกเบี้ยบ่เท่ากันแม่นบ่ นอกระบบก็สิดอกเบี้ยสูง ผู้ใดเป็นหนี้แบบใดก็เบิ่งเอาเจ้าของว่าดอกเบี้ยเท่าใดก็คือเขียนออกมาตามจริงนั่นล่ะค่ะบ่ต้องมโนเลย ที่สำคัญอย่าลืม ถ้าผู้ใดลืมให้กลับไปเบิ่งข้อหนึ่ง กฎข้อแรกก็คืออย่ามโน อย่ามโน อย่าเข้าข้างตัวเอง อย่าคิดว่า โลกนี้มันสิดีสวยหรู แต่ว่าเฮาคิดในทางที่บวกน่ะถูกต้อง แต่ว่า บวกกับถูกนี่เฮาคิดให้ถูกต้องก่อน คิดให้มัน ไปทางที่บวก คิดบวกน่ะ แต่ว่าคิดบวกไปทางที่ถูกบ่แม่นว่าเอานี่ดิฉันเคยไปมาแล้ว คิดบวก แต่ว่าไปบวกไปทางผิดไงบวกว่ามันสิแล้ว มันสิได้ มันสิดี มันสิมี นั่นแหละ แต่เฮาบ่มีแผนการชัดเจน ถ้าเฮามีแผนการชัดเจนเนี่ยเฮาก็สิมโนไปในทางที่ถูกต้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮาก็ฮู้แล้วแม่นบ่ว่าเฮามีรายละเอียดหนี้เฮาเท่าใดแน่ มีดอกเบี้ยเท่าใดแน่เฮาก็มา list เบิ่ง รวมกันทั้งหมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ปลดล็อกทีละตัวอันใด คือทุกอันนี่มันต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าอันใดที่มันเร่งด่วนจำเป็นสำคัญ เฮาก็เอาตามแผนที่เฮาเขียนออกมาเนี่ยเฮาก็ ปลดล็อกทีละตัวเฮาก็ต้องเบิ่งรายรับรายจ่ายเฮาว่าเป็นแบบใดเอามาเปรียบเทียบกัน เฮาสิเอารายรับจากหม้องใดเพื่อที่จะมาจ่าย หนี้สินแต่ละตัวของเฮานั่นล่ะค่ะ ถัดไป พ่อแม่พี่น้องต้องสำคัญเลยก็คือ จบมื้อหนึ่งนี่ภายใน ตื่นเช้ามา เฮาสิไปทำงานหรือสิไป เฮ็ดกิจการอิหยังก็แล้วแต่เฮาก็ต้องก่อนนอนนี่เฮากลับมาทบทวนว่า สมุดเล่มนี้พกไปได้พกไปตลอดได้ก็ได้ สมุดที่บอกว่าสำหรับจัดระเบียบหนี้สินของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยพกไปเลยค่ะพอแต่พกไปแล้ว ยามมื้อแลงกลับมา กะ เอามาทบทวนว่าเฮาเฮ็ดไปแบบใดเฮาเฮ็ดตามแผนเฮาบ่พอแต่ ตกแลงมาแม่นบ่เฮาเฮ็ดตามแผนแล้วเฮาก็เขียนแผนของมื้ออื่นต่อเลยค่ะ แล้วก็มาสรุป พอแต่สรุปเป็นรายมื้อแล้วก็สรุปเป็นรายอาทิตย์แล้วก็สรุปเป็นรายเดือน พอแต่รายเดือนมันก็สิเห็น3เดือน6เดือนปีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นความอัศจรรย์ของการปลดหนี้นี่มันสิง่ายขึ้นค่ะถ้าเฮาเห็นตัวเลขนี่เฮาบ่มโนนี่มันสิง่ายขึ้นอีหลีค่ะนี่ดิฉันบอกเลย มันบ่เป็นเคล็ดลับอีหยังดอกค่ะแค่พ่อแม่พี่น้องตั้งใจสิเฮ็ดมันแค่นั้นเอง นั่นล่ะค่ะสิ่งสำคัญและก็ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งบ่แพ้กัน พ่อแม่พี่น้องก็ควรที่มีที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษา สำหรับคนที่ เป็นหนี้อยู่แล้ว คนที่บริหารเงินบ่ได้อย่าไปปรึกษาเขาเฮาก็ไปปรึกษาคนที่เขาบริหารเงินเก่งๆเขาสามารถจัดการบริหารชีวิตของเจ้าของได้เฮาก็ลองไปถามว่าเอ๊ะนี่ถ้าเป็นแบบนี้เขาสิ ช่วยเฮาได้บ่ช่วยให้คำปรึกษาบ่แม่นไปยืมเงินเขาเด้อค่ะ เว้าไปก็ อาจสิเป็นไปได้แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องถ้ามีที่ปรึกษาได้ดีนี่มันสิดีเลิศ ถ้าบ่มีไผเป็นที่ปรึกษาก็มาปรึกษาดิฉันได้ค่ะเพราะว่าดิฉันนี่ประสบการณ์ตรงเป็นเจ้าแม่ของการเป็นเจ้าแม่บัตรทุกบัตรเด้อค่ะมีเกือบครบทุกค่ายนั่นล่ะแต่ว่าดิฉันบ่ได้เป็นหนี้นอกระบบเด้อ ถ้าปรึกษากับดิฉันได้ปรึกษาเบื้องต้นได้ค่ะแต่ถ้าปรึกษาในรายละเอียดว่าสิต้องเฮ็ดอีหยังรายละเอียดแบบว่าที่แบบ ช่วยให้พ่อแม่พี่น้องนี่ปลดหนี้ได้มีชีวิตดีขึ้นก็ต้องมีค่าที่ปรึกษากันเด้อค่ะ ดิฉันก็เอาวิชาที่ได้เรียนมาวิชาที่ได้ลงทุนมาจากการที่เป็นหนี้เองนี่เอามาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้แจกแจงได้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดถ้าผู้ใดต้องการที่จะคุยกับดิฉันปรึกษาเบื้องต้นหรือว่าสิปรึกษาวางแผนกับดิฉันเลยก็ติดต่อได้ทางด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วฟังมาจนจบคลิปนี้ขอให้ทุกคนนี่มีความสุขกับการปลดหนี้สินจัดระเบียบหนี้สินของเจ้าของให้ชีวิตดีขึ้นแฮปปี้มีความสุขหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน อย่าลืมเด้อถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้นำแน่ค่ะ ติดตามตุ๊กติ๊ก Wealthpublic Money Freedom ได้เด้อค่ะ ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ